เอาละค่ะ วันนี้เราก็มาขับรถอยู่เส้นทางสุดหลอนกันนะคะ มาเอาใจช่วยกันนะคะว่าเราจะผ่านไปถึงตอนเช้าได้หรือเปล่า เริ่มเลย เอ๊ะ เราก็ซิ่งด้วย เรามีศาลาสองที่ หรอ โอ้โห มีต้นกล้วยด้วย เดี๋ยวนะ มีวัด แล้วเขาบอกว่า ถ้า ผิดปกติให้เลี้ยวขวา เออ เออ โอ้ เลี้ยวรถไม่เก่งซะด้วย <laughs> ไป เริ่ม รอบแรก ไหน ศาลาโอเค ศาลานี้ก็โอเค ต้นกล้วย 1 2 3 4 5 เอ๊ะ วัด วัดอยู่ไหน อันแน่ วัดหาย แต่ว่าเราจะตกข้างถนนไม่ได้ ไหนดูสิ ฮะ เมื่อกี้ วัดไม่ได้หายเหรอ โอ้โห ได้เริ่มใหม่ ว้าว เขียวอะไร อุ้ยขนลุก รีบไป เขาตามเราปะเนี่ย เขาบอกว่าอะไรนะ หนีผีตกถนน อ๋อ เยกระสือบ้า เริ่มใหม่ เราจะรอดไหมเนี่ย ไหนดูสิ 2 3 4 5 แล้ววัดนั้นอยู่ไหนอะ หนึ่งทางเลี้ยวเฮ้ย ไม่ได้ เราจะตกถนนตายไม่ได้ ถ่ายกันถ่ายกัน ถ่าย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  แปลกละ แปลกละ รถไม่ดี ทำไมอ่ะ มันผิดที่เราหรือมันผิดที่รถ ขอดูหน่อยต้นกล้วย อ๋อ ต้นกล้วยกับวัดอยู่ตรงข้ามกันเหรอ ไป ปกติแล้วก็เลี้ยวซ้าย เอ้ย รอบนี้ไม่ตกถนน ไปเลย อ๋อ โอเค ปกติ ปกติ มีวัดปกติ น่าจะไม่มีอะไร ใช่ไหม เฮ้ย โอเค ศาลยังอยู่ เดี๋ยว เราจะขับรถ ตกถนนตลอดไม่ได้ โอ้ย ตกไปกี่รอบแล้วอะ ถนนไม่ดีแน่เลย ลื่น นี่เรายังไม่เจออะไรเลย ยกเว้นกระสือตัวนั้น ที่เหลือตกถนน มันเลี้ยวแบบนี้ไม่ได้ไง เออ ไป ศาลา ศาลา ศาลาที่สอง ต้นกล้วย 1 2 3 4 5 วัดปกติ โอ้ อย่าตกถนนก็พอ เฮ้ย เรียบร้อย สิ เฮ้ย ในที่สุด เราก็มาถึงนี่ เอ๊ะ ไปด้วยกันไหม เออ ไม่ปกติ อย่างนี้ไม่ปกติ ไม่ปกติแน่ๆ เราค่อยๆเลี้ยวกัน โฮโฮโฮ เบาจ้าเบา เออ ไหนโอ้ ครั้งแรกเลย ศาลาที่หนึ่งไม่มีเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ปอนมาร์ชเมลโล่ ไม่ปกติ ถึงทางเลี้ยวยังเนี่ย เราต้องตั้งสติเลี้ยวดีๆ เอาไมค์มันเอียงไปข้างนี้แล้วล่ะ อะ อะ ช่วยด้วย เออ โอเค เกือบตกถนน ตีสี่แล้ว จะเช้าแล้ว ศาลาที่หนึ่งผ่าน ศาลาที่สองก็ผ่าน เป็นด้วย 1 2 3 4 5วัดโอเคปกติ เอ๊ะ ปกติเลี้ยวซ้าย เอ้ย แต่ปัญหาของเราคือทางเลี้ยวนี่แหละ เอยเอย เกือบแล้ว ไม่ตกเนาะ ไอ้ตีห้าแล้ว เราจะถึงเช้าด้วยกันไหมแอะ เอ๊ะ ชายาสีแดง สีแดง ไฟสีแดง ไม่ปกติแน่นอน ต้นกล้วย ห้าต้นมีวัด โอ้ หยุดซิ่งหยุดซิ่ง เดี๋ยวตกถนนก่อน เราจะชนป้ายไหมเนี่ย เลี้ยวขวาเนี่ย ไม่ น่าซิ่งเลย โอ้ เริ่มใหม่ จะเช้าอยู่แล้ว เราไม่ควรซิ่ง นะคะ ปกติเนาะ ปกติ เอ๊ะ เฮ้ย ศาลอยู่ปกติดีใช่ไหม โอเค เอ้ย ถอยก่อนถอยก่อน เอ้ย นี่แหละ เราจะไม่ตกอีก ท่องไว้ เราจะไม่ตกอีก ตีหนึ่ง เอ๊ะ โอเค ศาลาที่หนึ่ง ปกติ ศาลาที่สองก็ปกติ โอ้ มันจ้วย 1 2 3 4 5 วัด โอ้ย ปกติ ไปเลย เบาก่อน เบาก่อนเนาะ เอ้ย ไม่ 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 เอ้ย มันเป็นที่อะไร ที่เราใช่ไหม <laughs> มันเป็นที่อะไร ทำไมมันจะตกอยู่เรื่อยเลยถนนเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย อย่าทุบ พอแล้ว พอแล้ว จะตกถนนแล้ว จะตกถนน เฮ้ย อย่าทุบดิ พอก่อนได้ไหม ขับรถไม่เก่งอยู่ โอ๊ย โอ๊ย เราทุบได้แล้ว เลี้ยวไหน ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย โอ๊ย ทุบได้ไหม ขอร้อง ว้าย เป็นใครวะ ทำไมต้องมาทุบขนาดนี้ด้วย ใจร้ายที่สุด ปกติเนาะ โอ้ พี่ไม่ช่วยหนูเลย หนูโดนทุบอะ ไปต่อ กว่าจะเช้า เราชนอะไรวะ โอ้โห ขนลุกไปหมดแล้ว อย่าเพิ่งเลี้ยวลูกอย่าเพิ่งเลี้ยวอย่าเพิ่งเลี้ยวอย่าเพิ่งเลี้ยว รอก่อนรอก่อนนี่แหละนี่แหละนี่แหละไปไป ทางนี้ถูกโอ้โห ตาไหล โอ้ หัวใจจะวาย ปกติ รอบนี้ขอปก ทำไม ว้าย ผีพระ โหดมาก แล้ว โอ้ โอ้ โอ้ยจะเช้าเมื่อไหร่ วันนี้ขอปกติหน่อยได้ไหม โอ้เซไปหมดแล้ว เซไปหมดแล้ว กลัว <laughs> ตกใจ โอ้โห ออกมาจากวัดอยู่กลางถนนเลย ขอแบบสงบสงบสัก หน่อยได้ไหม ไปกันเถอะ อยากออกแล้ว หนึ่งสอง ปกติ เออพอก่อนเนาะ อย่าปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บไม่เอา อย่าพึ่ง หัวใจอ่อนแอเราไม่ไหว แค่ขับรถจะตกถนน ไหมก็ยังยากเลย เอ้ย โอ้ ไป รีบเถอะ อยากออกจากถนนเส้นนี้อยู่แล้ว เอ๊ะ แปลกแปลก แปลก เดี๋ยว จริงปะเนี่ย ขอสงบก็สงบจริง จริงจนน่ากลัว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 ถอยก่อน ถอยก่อน เราจะทำตัวเองตกถนน อีกไม่ได้แล้ว เฮ้ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนี่ มันไม่มีอะไรจริงๆไม่ใช่หรอ หรือว่าตรงศาล ศาลปกติไหม 1 2 3 4 ก็ครบ อ้าว อ้าว เอ๊ะ อ๋อ โอเค ออกมาซอฟๆได้ไหม ถ้าจะมาแบบ อยู่ในศาลาไม่มายุ่งกัน วัด ปกติ เดี๋ยวนะ เราลอง ปกติเนาะ ไม่ เราจะไม่ ไป ไม่ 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 ทำไม เราตกถนนอยู่เรื่อยเลย ถนนมันลื่นเนาะ ศาลาแรกปกติ ที่สอง โอเค ปกติ วัดด้วย5ต้น ครบ มันเป็นยังไงนะ กับการเลี้ยวรถเนี่ย ชึบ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  อ้าย อยากออกไปแล้ว อืม ปกติเนาะ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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  ถนนมันลื่นอ่ะ อืม วนลูปกลับมา เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีอย่างเดียวที่เกิดกับเราประจำคือตกถนน เนาะ รถเนี่ยเบรกก็ไม่ค่อยดี ถนนก็ลื่น เลย ชึบชึบ ไม่ ไม่ตก ขอร้อง โอเค แต่เมื่อกี้มันเอียงน่ากลัวมาก เอ๊ะ โอ้โห ชัดเลย ชัดเลย แต่รอบนี้เราจะตกถนนไม่ได้ ไม่ตกแล้วนะ ขอร้อง ขอร้องใคร ขอร้องตัวเอง เออ ไม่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  ค่อยเลี้ยว ไม่อะ ทำไมเราจะตกถนนอยู่เรื่อยเลย ตีสองแล้ว ขอเถอะ ขอตัวเอง อย่าตกอีก ตกถนนจนเหนื่อยแล้วอะ มา ค่อยๆเนาะ ค่อยๆเลี้ยว เริ่มเลี้ยวตรงไหน นิดนึง อีกนิดนึง เลี้ยว อีกนิดนึง เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละ เอ้ย ดูตีสามแล้ว ในที่สุด เราก็ใกล้จะได้ออกจากถนนนี้แล้วสินะ ด้วยวัด โอ เค อย่าตกถนนพอ จึ๊บจึ๊บ เลี้ยวเลี้ยวชึบชึบ สารโอเคปะเนี่ย เฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมจะลงถนนอย่างเดียวเลย ตี 4แล้ว ฮะ ขอเถอะอยากออกแล้ว อยากออกแล้ว ตั้งสติ สติ ตั้งสติ ชืบชืบชืบ เบาๆนะเบาๆนะ เฮ้ย ว้ายตี 5แล้ว ไป ไปเลย กลับบ้านเถอะ มา ชึบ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  ชึบชึบชึบ เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยเราเลี้ยวได้แล้วเอ๊ะ ในที่สุด6 โมง 6 โมงแล้ว 6 โมงแล้ว เอ้ย เราจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หรอ อย่า อย่าให้มันเกิดขึ้นซ้ำ ตั้งสติแล้วค่อยๆเลี้ยว ชึบชึบ แตะคันเร่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตื่นเช้าขึ้นมา ฟ้าก็สดใส
เฮ้ย
แสงแดดหยดส่องลงมาให้รู้สึกดีเสียงนกร้องเพลงและทำนองขับ ครั้งเริ่มวันใหม่
อู้
ไปด้วยรอยยิ้มอีกครั้ง ทน ที่สดใส ใจฉันเต็มไปด้วยฝัน
ในที่สุดเราก็ออกมาได้แล้ว
วันใหม่เดินก้าวไปด้วยความหวังที่เต็มใจวันนี้จะ
ขอบคุณมากค่ะเพลง
ของเรา
ถ้าใครชอบ ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย